ในรายงานผลการใช้พลังงานของหน่วยราชการต่างๆเมื่อปีที่ผ่านมา พบว่าสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามารถลดการใช้น้ำมันและไฟฟ้าได้มากที่สุด เขามีวิธีการประหยัดพลังงานได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ
คุณชัยไปไหนที่นู่น กรมบัญชีกลางเดี๋ยวจัดรถให้นะ เอาขอผู้ขอไข่เจ็ดสองแปดสองไป
นี่ไงครับ วิธีการประหยัดพลังงานอย่างหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่นี่ ใครจะไปเส้นทางไหนที่ใกล้เคียงกัน ก็ใช้รถคันเดียวกันนี่แหละครับ บรรทุกกันไป แล้วที่ทันยุคทันเหตุการณ์กว่านั้นก็คือ รถยนต์ที่ใช้งานส่วนใหญ่ ยังหันมาใช้เป็นก๊าซ เอ็น จี วี ก๊าซธรรมชาติที่หาได้ในประเทศของเราเองอีกด้วย แต่วิธีการประหยัดพลังงานของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไม่หมดแค่การใช้เชื้อเพลิงเท่านั้นนะครับ ที่นี่เขายังมีมาตรการอื่นๆที่ใช้อยู่อีกด้วยล่ะครับ
สำหรับไฟฟ้าเนี่ยมาตรการนี้อาจจะเป็นขอความร่วมมือทุกทุกคนที่อยู่ในสำนักงานปลัดนะคะ ว่ามีการเปิดปิดไฟฟ้าเท่าที่จำเป็นนะคะตอนเที่ยงแล้วก็ปิดแล้วก็เส้นทางที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเราก็ไม่เปิดนะคะส่วนเรื่องการใช้เครื่องปรับอากาศเราก็มีมาตรการให้เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึงเที่ยงแล้วก็ปิดช่วงเที่ยงแล้วก็มาเปิดอีกทีก็บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
ส่วนในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศ ก็จะใช้การเปิดหน้าต่างเพื่อรับลมธรรมชาติแทน เพราะตึกที่นี่มีข้อดีอยู่ตรงที่เป็นตึกเก่ามีหน้าต่างอยู่เพียบนี่แหละครับ แต่ถ้าใครขี้ร้อนหน่อย จะใช้พัดลมเป็นตัวช่วยก็ไม่ว่ากันนะครับ
คือตอนตอนแรกนี่เรามีมาตรการเอ่อไม่ไม่ใช่เป็นเชิงบังคับนะคะก็เป็นเชิงขอความร่วมมือ อ่าซึ่งก็ ทุกคนนะจะให้ความร่วมมือกันทุกหน่วยงานเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีหน่วยตรวจสอบนะคะ ตั้งเป็นกองกลางนะคะมาเดินดูนะคะว่าเอ่อตรงไหน ไม่เปิดไม่ปิดแอร์หรือเปล่าอะไรเนี้ยเขาก็มาเตือนบางคนก็เผลอไงบางทีนั่งเย็นก็เลยลืมนะคะเขาก็จะมาบอกแล้วก็เขาก็ปิดเขาให้ความร่วมมือกันทุกคน ที่สำคัญที่สุดคือผู้บริหารก็ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
และผลจากความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ทำให้สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามารถลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลงได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟฟ้าก็ลดลงได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ ทางกระทรวงพลังงานจึงได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้ในฐานะที่สามารถลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้า แม่อย่างนี้หน่วยงานอื่นๆก็อย่าลืมตั้งเป้าในการลดการใช้พลังงานลงด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนต่อไปยังไงล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับจิตสำนึกในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ควรจะกระตุ้นให้เป็นนิสัยนะครับ เพราะการประหยัดพลังงานไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแค่เพียงในบ้าน แต่ยังหมายถึงที่ทำงานและที่สาธารณะด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน